เราจะทำย่านหลักสี่ให้เป็นย่านสีเขียวค่ะ ที่เพิ่มคุณภาพชีวิตของคนในเขตในย่านนี้ได้ค่ะ
อยากจะชวนประชาชนทุกๆท่านนะครับมันเป็นสภาวะที่เราทุกคนจะต้องช่วยกันนะครับเรื่องพวกนี้ก็จะสามารถทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะครับ
เขียวค่ะ เป็นย่านที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีภูมิทัศน์ที่รื่นรมย์นะคะ และที่สุดก็คือนำมาซึ่งการเป็นพื้นที่น่าอยู่ คนที่อยู่ในย่านนี้ก็น่าจะมีความสุขด้วยนะคะ
จริงๆแล้วอย่างประชาชนเนี่ยปัจจุบันมีช่องทางที่เราสามารถที่จะเอาพื้นที่เราบริจาคหรือว่าให้กทมยืมใช้ชั่วคราวเป็นระยะเวลาเจ็ดปีขึ้นไปอย่างไทย พี บี เอส เนี่ยจริงๆมีพื้นที่ว่างเป็นพื้นที่สีเขียวถ้าเกิดเราใช้คนเข้ามาใช้พื้นที่ลักษณะของการใช้งานควรจะเป็นยังไงวิธีเปิดแล้วดึงให้คนเข้ามาจะเป็นยังไงก็เลยอยากจะอบรมแล้วก็ให้ความรู้ในขณะเดียวกันมองว่าเราพัฒนาที่เดียวอ่ะมันไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้ เรามองถึงการพัฒนาที่ต่อเนื่องจากพื้นที่หนึ่งไปอีกพื้นที่หนึ่งเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงของพื้นที่สีเขียวแล้วเมื่อหนึ่งพื้นที่ต่ออีกพื้นที่แล้วก็ต่อกันไปเรื่อยอ่ะมันจะเกิดการพัฒนาในภาพรวมระดับย่านก็มีความมุ่งหวังว่าเราจะทำย่านหลักสี่ให้เป็นย่านสีเขียวค่ะที่เพิ่มคุณภาพชีวิตของคนในเขตในย่านนี้ได้ค่ะ พอเราทำโครงข่ายมันทำให้เกิดคนผ่านมากขึ้น เมื่อมีคนผ่านมากขึ้น คนก็ซื้อแล้วก็จับจ่ายสินค้าได้มากขึ้น บางทีเราบอกว่าเนี่ยเราต้องลงทุนทำไมถึงต้องลงทุนทำพื้นที่ การมีพื้นที่สีเขียวมันยังช่วยในด้านสุขภาพ ในวิจัยต่างประเทศน่ะมีคิดมาเลยค่ะว่าพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นหนึ่งตารางเมตรอ่ะช่วยลดค่าใช้จ่ายจากการไปโรงพยาบาลอ่ะเป็นเงินกี่บาท คือเขาจะมีวิธีการคิด return แบบนี้เลย ซึ่งมีความคุ้มค่าแน่นอนอย่างที่ประเทศไทยเนี่ยที่เราทำ park เพิ่มขึ้นเนี่ยจริงๆสิ่งที่จะช่วยได้คือว่าการลดค่าใช้จ่ายในการไปโรงพยาบาลด้วยนะคะ ได้เห็นว่าคนที่อยู่ในย่านหลักสี่อะภาคเอกชนมีใครบ้างแล้วเขามีพื้นที่ที่เขาพร้อมที่จะเปิดให้สาธารณชนเข้าไปใช้มากน้อยแค่ไหนส่วนในเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็ให้ทุกคนร่วมกันคิดว่าพื้นที่สีเขียวตรงไหนที่เราอยากให้เพิ่มขึ้นตรงไหนที่เขาสามารถที่จะพัฒนาพื้นที่สาธารณะได้เพื่อเราเห็นการขับเคลื่อนนี้ค่ะแต่ละหน่วยงานหรือแต่ละองค์กรที่มาอบรมเนี่ยเขารู้วิธีที่เขาจะไปใช้กับพื้นที่ของตนเองโดยเนื้อหาเนี่ยก็จะเริ่มจากเรื่องของการทำกระบวนการมีส่วนร่วมการที่เราเข้าไปถามความคิดเห็นของผู้ที่กำลังจะใช้พื้นที่สีเขียวในอนาคตเนี่ยค่ะว่าเขามีความต้องการอะไรเพื่อที่เราจะได้ออกแบบแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้ตอบโจทย์แล้วก็ตรงกับความต้องการ
ทำให้โครงการนี้ ประสบความสำเร็จขึ้นมานะครับ อย่างวันนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาจากสวนจะต้องมีจำนวนมากมายขนาดไหนที่ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีก็สามารถเข้าถึง จากการจัดเวิร์กช็อปปฏิบัติการเราได้เชิญภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ทางเครือข่ายต่างๆ สามารถที่จะมาร่วมกันออกแบบและเสนอความคิดเห็นนะครับ ในการที่จะออกแบบสวน สิบห้า นาทีด้านหน้าของไทย พี บี เอส ออกมาเป็นรูปแบบของการระดมความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ผ่านกระบวนการร่วมกัน ซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นการได้ใช้ประโยชน์ที่ครบสัดส่วน แล้วก็ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการทำครั้งนี้ อยากจะชวนประชาชนทุกๆท่านนะครับ มันเป็นสภาวะที่เราทุกคนจะต้องช่วยกันนะครับ ในเรื่องของสภาวะโลกร้อนนะครับ แล้วก็การที่เราประสบคุณภาพชีวิตที่แย่ลงนะครับ ทั้งในเรื่องฝุ่นมลพิษนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะ เรื่องพวกนี้ก็จะสามารถทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นไทย พี บี เอส เองก็พยายามที่จะเป็นตัวกลางแล้วก็ผลักดันนะครับ ให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ครับ